มามามาทุกคนเข้ามา
เก็บเลยไหมพี่
เข้าไปข้างใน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 
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ทุกคนเข้ามาข้างในเข้าไปข้างในหมด
ถ้าได้เสียงถ้าได้เสียงถ้าได้เสียงปืนก่อนค่อยค่อยจัดการ
พี่อัพมานี่พี่ พี่อัพพี่อัพมานี่พี่อัพ
แป๊บแป๊บ
อย่าเพิ่งนะพี่แล้วกระสุนนะกระสุนนะ
หืม
ไหนวะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บดิอย่าเพิ่งเก็บอย่าขี้โกง อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
เพิ่งเก็บนะ
อย่าเพิ่งเก็บ
อี ซี เอ ไว้ยืนอยู่ตรง
หันหลังให้หมดให้หมด
หนึ่ง
เออ
สอง
ไอออยไอออยไปให้ติดบังเกอร์ไอออยไปให้ติดบังเกอร์เออ
เออหนึ่ง เอายังเอายัง สอง
แล้วผมจะยิง แอร์ พี จี ด้วยนะ
เอาแล้วตอนนี้
ไอ้ยิง แอร์ พี จี อ่ะ
เอาแล้วมึงเฮ้ยห้ามต่อยห้ามต่อย
ต่อย
ห้ามต่อย
พี่ต่อยกันแล้วตอนนี้
ห้ามต่อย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  ห้ามต่อยบอกว่าห้ามต่อยกัน
ห้ามไม่ทันแล้วโตห้ามไม่ทันแล้วโต
บอกว่าห้ามต่อยกัน
ห้ามไม่ทันแล้วโต
กูบอกว่าห้ามต่อยกันไงเรา
ห้ามไม่ทันแล้วโต
ห้ามต่อยกัน
แล้วก็ไปตายให้หมดก่อน
กูบอกว่าห้ามต่อยกัน
เกมกูไปแล้ว
ห้ามต่อยกันห้ามต่อยกัน ห้ามต่อยกัน
มาต่อยกันแล้วร้อยเล่นใหม่พี่
มันแอบปั๊มยาด้วย มันปั๊มยาด้วยเฮ้ยไอ้ไอ้นี่ปั๊มยาแน่นอนไอ้นี่ปั๊มยาแน่นอนอยู่นานเออมันปั๊มยาไอ้สัตว์
ต้องเล่นใหม่บ้างต้องเล่นใหม่แล้วบ้างอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้คือรอบชีวิต
ต้องปั๊มใหญ่ ต้องต้องลงใหม่แล้วบ้างอย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะว่าผมเป็นคนคิดแผนนี้ว่าจะให้ทุกคนเนี่ยไม่มีแม็กเพราะว่าถ้าใครลั่นกระสุนขึ้นมาคนนั้นที่โกงไงคนนั้นคือคนที่เอาแม็กมาเข้าใจป่ะ
ไม่มีแม็กซ์ปืนเลย
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจไหม นี่นี่ทำนี่ทำเพื่อเพื่อความเสมอภาคไงเข้าใจป่ะหนึ่ง สอง
เอาแล้วตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยยิงบังเกอร์กูแตกเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย ใครวะไอ้ตาเกมอะ
ไอทีชนะ
ไอทีแม่งยิงบังเกอร์กูแตกเลย
มามามาเกิดใหม่มีรอบสองมีรอบสองมีมีรอบสอง เอาแอดมินอ่านแชทด้วยแอดมินอ่านแชทด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาลงไปในนั้นหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นไม่ได้อะนั่นอ่ะแดนไปเลย
เฮ้ยหันหลังหันหลัง เออเฮ้ยเออ
หลังหลังนับถอยหลังนะ
เออ
สาม
สาม
สอง
มีต่อยด้วยใครมาต่อย
หนึ่งเริ่มได้
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก เอาแล้วตอนนี้
ของอยู่ตรงกลางนะของอยู่ตรงกลาง
ไปหนึ่งโอ้ ย โอ้ ไอ้เหี้ยแรกเลยกู
พี่
ไอ้สัตว์กูตายปะเนี่ย
มีมีคน
ไอ้เหี้ยทำไมกูตายเฮ้ยไอ้ทีฆ่ากูไอ้ที มึงยิงกูทำไม